สแกนโจทย์กันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันเลยนะครับสำหรับโจทย์ที่พี่ก๊อฟนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับเป็นข้อสอบ A-Level คณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งนะครับปีล่าสุดเลยนะครับในบท Vector เดี๋ยวในวันนี้พี่ก๊อฟจะเฉลยให้ดู สอง วิธีเลยนะครับทั้งวิธีตรงแล้วก็เทคนิคลัดพิเศษฉบับของ V นะครับมาดูกันว่าแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเรามาเริ่มดูจากวิธีตรงก่อนเลยนะครับวิธีแรกเราจะใช้ Vector ในการคิดนะครับ Vector ที่เกี่ยวข้องกับมุมซีตาตัวนี้นะครับก็จะมี Vector ซี เอ นะครับแล้วก็ Vector ซี อี นั่นเองนะครับทีนี้สูตรอะไรที่เกี่ยวข้องกับมุมซีตาก็นึกเลยสูตร dot นั่นเองนะครับก็จะเอา Vector ซี เอ dot กับ Vector ซี อี ก็จะมีค่าเท่ากับขนาดของ ซี เอ คูณกับขนาดของ ซี อี แล้วก็คูณกับ cos ซีตาไปหา Vector สองตัวนี้กันนะครับเริ่มที่ Vector ซี เอ ก็หาจากเอาจุดปลายลบจุดตั้งต้นนะครับจุดปลายเรามาหาจุดปลาย A ก่อนเขาไม่บอกเราหาเองก็ได้ x มีค่าเป็นศูนย์นะครับ y มีค่าเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ z มีค่าเป็นศูนย์จุด E ล่ะ x เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ y เป็นสองแล้วก็ z เป็นสองด้วยจากนั้นก็หา Vector ละเอาจุดปลายลบจุดตั้งต้นนะครับ ซี เอ ก็เริ่มเลยค่า x ก็จะกลายเป็นศูนย์ลบหนึ่งนะครับค่า y ก็จะเป็นหนึ่งลบสองค่า z ก็จะเป็นศูนย์ลบศูนย์ คิดเลขต่อก็จะกลายเป็นลบหนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์นะครับได้ละมาหาขนาดต่อขนาดของ ซี เอ ก็จะเป็น square root นะครับเอาค่า x กำลังสองบวกค่า y กำลังสองบวกค่า z กำลังสองนะครับออกมาก็จะได้ root สองจากนั้นก็มาหาตัวต่อมาก็คือมาหา ซี อี กันด้วยวิธีเดิมนะครับ ซี อี ก็เอาจุดปลายลบจุดตั้งต้นเอา e ลบ c นะครับก็จะกลายเป็นศูนย์ลบหนึ่ง สองลบสองนะครับแล้วก็สองลบศูนย์ คิดเลขมาก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง ศูนย์ สองนี่คือ ซี อี นะครับหาขนาดด้วยวิธีเดิมเลยขนาดของ C ก็จะเป็น root ลบหนึ่งกำลังสองบวกศูนย์กำลังสองบวกสองกำลังสองนะครับคิดเลขแล้วคราวนี้จะได้ root ห้าเมื่อทุกอย่างพร้อมก็นำมาแทนค่ากันนะครับแทน ซี เอ เข้าไปเลยนะครับลบหนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ dot กับ ซี อี นะครับ ซี อี คือลบหนึ่ง ศูนย์ สองขวามือขนาด ซี เอ ก็คือ root สองขนาด ซี อี ก็คือ root ห้าแล้วก็ค่า cos theta ที่เหลือก็คิดเลขกันต่อละ dot ก็เอาค่า x คูณกันค่า y คูณกันค่า z คูณกันแล้วก็จับบวกขวามือก็กลายเป็น root สิบ cos theta ที่เหลือคิดเลขกันนะครับอะไรคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์อยู่แล้วนะครับซ้ายมือก็จะกลายเป็นหนึ่งย้าย root สิบมาหารเลยก็ได้หนึ่งส่วน root สิบคือค่า cos theta จากนั้นเขาถาม sec นี่นะ sec คือส่วนกลับของ cos ถูกไหมครับ cos เป็นหนึ่งส่วน root สิบ sec ก็ตอบ root สิบนั่นเอง จบแล้วครับนี่คือวิธีตรงวิธีแรกนะครับโดยใช้ Vector สามมิตินะครับก็เห็นแล้วว่าค่อนข้างยาวมากนะครับทีนี้วันนี้พี่มีอีกหนึ่งวิธีมาแถมนะครับเป็นเทคนิคคิดลัดฉบับ We by the Brain เลยนะครับบอกให้เลยว่าเร็วกว่านี้เยอะนะครับไม่ใช้ Vector ด้วยนะครับแต่จะใช้ความรู้เรื่องเรขาคณิตในรูปสามเหลี่ยมเข้าช่วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีลัดหรือเทคนิคลัดกันดีกว่านะครับมาดูกันนะครับเทคนิคลัดตัวนี้เราจะใช้รูปสามเหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับสังเกตมุมซีต้าอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เห็นแล้วว่ามีด้าน เอ ซี กับ อี ซี พี่ก็ลากอีกหนึ่งเส้นนะครับก็คือลาก เอ อี มันก็จะเกิดสามเหลี่ยมขึ้นมารูปหนึ่งก็คือสามเหลี่ยม เอ อี ซี หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วมุมซีต้าก็คืออยู่ที่มุม C ตัวนี้อ่าทีนี้เราก็มาหาความยาวด้านของสามเหลี่ยมรูปนี้กันนะครับ โดยอาศัยรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่โจทย์ให้มาแหละให้เป็นประโยชน์นะครับ มาดูความยาวของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละด้านกันนะครับ เริ่มจากด้าน บี ซี ก่อนเลย บี ซี จะเห็นชัดเลยว่าดูจากค่า y ก็เห็นละ จาก หนึ่ง ไปเป็น สอง แสดงว่า บี ซี ตัวนี้ยาว หนึ่ง หน่วยแน่นะครับ เอ บี ยาว หนึ่ง หน่วยเหมือนกันนะครับ ดูจากค่า x ก็ได้ ถ้า สอง ด้านนี้เป็น หนึ่ง อีก สอง ด้านต้องเป็น หนึ่ง ด้วย ซี ดี กับ เอ ดี ก็เป็น หนึ่ง หมดนะครับนี่คือสมบัติของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่แล้ว ความสูงล่ะ อี ดี ก็ดูจากค่า y ก็ได้ ก็จะความสูงเป็น สอง ที่เราก็มาไล่ความยาวด้านได้ละอย่างสบายเลย เริ่มจากด้าน เอ ซี กันก่อนละกันนะครับ ก็มองสามเหลี่ยม เอ ซี บี ตัวนี้นะครับ เจแล้วว่ามุม B เป็นมุมฉาก นึกถึงพีทาโกรัสเลยนะครับ ด้านประกอบมุมฉากเป็น หนึ่ง กับ หนึ่ง อีกด้านก็ต้องเป็น root สองแน่ๆ ก็ได้แล้วว่า เอ ซี ยาว root สองจากนั้นอีก สอง ด้านครับ อี ซี ล่ะ อี ซี ก็ไปมองสามเหลี่ยมมุมฉากอีกรูปนะครับ ก็คือรูปนี้ก็ได้ อี ซี ดี รูปนี้ก็จะเห็นเลยว่ามุม D เป็นมุมฉากนะครับ ด้านประกอบมุมฉากเป็น หนึ่ง กับ สอง ถูกไหมครับ หนึ่ง กับ สอง ด้านตรงข้ามมุมฉากก็กลายเป็น root ห้านะครับพีทาโกรัสก็ได้ละ root ห้านะครับ อี ซี ก็จะยาว root ห้า อีกหนึ่งด้านละ เอ อี เอ อี ก็ไปมองสามเหลี่ยมมุมฉากรูปสุดท้ายนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ ดี อี ตัวนี้อ่าที่ซ่อนอยู่ด้านหลังเห็นไหมมุม D เป็นมุมฉากเหมือนกัน ด้านประกอบมุมฉากก็เป็น สอง กับ หนึ่ง เหมือนกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เอ อี ตัวนี้ก็ยาว root ห้าเท่ากันนะด้าน เอ อี ก็ยาว root ห้าเท่ากัน ก็จะได้เลยว่าสามเหลี่ยม เอ อี ซี ของเราก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วถ้าเป็นหน้าจั่วจริง เราลากเส้นตรงจากจุดยอดลงมาครับ ให้มันตั้งฉากกับฐาน มันก็ต้องแบ่งครึ่งฐานแน่ๆ สมมติลากมาเจอจุด I ก็แบ่งครึ่งละ แสดงว่าความยาว ไอ ซี ตัวนี้หาได้ละนะครับ ก็คือ root สองส่วนสอง ตัดเล็กน้อยนะครับ ก็จะเหลือ หนึ่ง ส่วน root สองครบละ พอได้ด้าน ไอ ซี ด้าน อี ซี ทราบแล้ว จากความรู้ตรีโกณมิติของสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเขาอยากได้เซกซีต้าเซกซีต้าก็คือด้าน อี ซี หารด้วยด้าน ไอ ซี แทนค่า อี ซี เข้าไปครับก็คือ root ห้า ไอ ซี คือ หนึ่ง ส่วน root สอง หารกันแล้วก็ตอบ root สิบ เท่ากันเห็นไหมครับทดเลขเบากว่าเยอะเลยเห็นไหมครับนี่คือทริคที่พี่นำมาฝากน้องๆนะครับเห็นแล้วว่าเร็วกว่าวิธีตรงมากๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อ Vector ของพี่นะครับแต่ถ้าใครยังไม่จุใจนะครับยังมีอีกหนึ่งข้อนะครับน้องสแกนไปดูได้เลยบอกได้เลยว่าอีกข้อก็เด็ดไม่แพ้กันเลยนะครับ